โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปชี้แจงเล็กๆน้อยๆนะจากผมก็หัวข้อมีประมาณสี่หัวข้อนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่เออหรือว่าแถลงการมันก็มีเสียงโอเคอันนี้เราไม่นอกเรื่องครับหัวข้อแรกผมไปชี้แจงนะคือความแตกต่างนะผมระหว่างคลิปชี้แจงกับคลิปแถลงการคลิปชี้แจงนะจะเป็นการอ่า ชี้แจงเล็กๆน้อยๆนะว่าเออโปรเจกต์หน้าจะทำอะไรหรือเดือนยังไงก็ อาจจะไม่อัพคลิปแล้วอะไรก็จะชี้แจงเล็กๆน้อยๆนะถ้าเป็นแถลงการก็จะเป็นแบบอ่าพวก หลักสูตรการอัพคลิปอะไรงั้นนะอาจจะชี้แจงว่าเออเนี่ยบางทีผมอาจจะอัพคลิปสองคลิปต่อวันวันนี้ก็จะเป็นแถลงการนะหรือว่าจะทำสี่คลิปวันหนึ่งเลยก็เป็นไปได้โอ้โหนั่นคงจะเหนื่อยตายกันพอดีไม่มีเวลาทำอย่างอื่น โอเคครับหัวข้อที่สองครับเรื่องมือของผมฮะเมื่อวานซืนนะผมอ่าประสบประสบอุบัติเหตุโอ้โหกว่าจะพูดได้ประสบอุบัติเหตุนะนิ้วก้อยมือขวาอ่าเดี้ยงมาแล้วใช้งานไม่ค่อยได้ก็เวลาจะเล่นอะไรก็ลำบากพอตัวเลยแต่บางทีผมก็หาอะไรเล่น หาอะไรเล่นย้อมใจไปเรื่อยๆก็เล่นตามปกติแหล้วฮะ โอเคจบหัวข้อที่สองครับหัวข้อที่สาม เรื่องโปรเจกต์นะฮะโอเคเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราพูดอะไรไป อ่าหนึ่งสองโอเคถูกแล้วถูกแล้วอ่าเรื่องโปรเจกต์ของผมนะในเดือน เดือนหน้านี้ผมอาจจะไม่อัพคลิปนะเพราะว่าตอนนี้โปรเจกต์ประจำผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรลงแล้วโปรเจกต์รองก็ Strike Suit ก็กำลังจะจบแล้วแล้วก็มี Reflection Gorilla อีกอันหนึ่งก็ ก็น่าจะใกล้จบเหมือนกันนะก็น่าจะจบภายใน สิบห้าสิบหก เดือนหน้าฮะแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเลิกอัพคลิปไปประมาณ ถึงมกรานะเริ่มต้นมกราผมก็จะเอาโปรเจกต์ใหม่เข้าทันทีนะแต่ก็อาจจะไม่มีโปรเจกต์ประจำนะเพราะผมไม่รู้จะเอาอะไรอัพจริงๆ <laughs> เนื้อที่คอมไม่ค่อยว่างนะเพราะว่าเกมที่ผมเอามาโปรเจกต์ใหม่ๆนี่ ที่โอ้โหต้องใช้เยอะพอตัวเลยซึ่ง อ่าโปรเจกต์ที่ผมจะเล่นเดือนมกรานี่ยังไม่รู้เลยยังไม่ยังไม่ได้ไปดู detail เลยว่ามันอ่าใช้สเปคคอมเท่าไหร่หรือว่าเนื้อที่เท่าไหร่ก็ <laughs> ต้องดูเนื้อที่ดีๆฮะแล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ไปลุ้นกันตอนมกรานะฮะโปรเจกต์หลักรองแล้วก็ประจำอ่าเราไปลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรโอเคครับหัวข้อที่สี่ครับเรื่องการแจกเกมในช่วงปีใหม่นะที่ผมจะทำอ่าที่ผมที่ผมบอกกับคุณโฟกนะว่าผมจะทำโอ้ย part นี้กูเป็นอะไรไม่พูดไม่ค่อยชัดเลยแล้วก็ติดติดขัด โอเคครับอ่าสำหรับการแจกเกมนี้ผมขอเลื่อนนะฮะแต่ว่าผมจะซื้อซื้อไว้ก่อนนะซื้อไว้แจกตอนที่ผมมีร้อย sub คือธันวาเนี่ยผมจะซื้อไว้หนึ่งเกมแล้วก็มาลุ้นอีกทีนะว่าใครจะได้แล้วก็จะเป็นเกมอะไรนะ ก็จะแจกตอนนั่นแหละผมได้ร้อย sub เพราะว่าตอนนี้มันแค่ยี่สิบ sub เองครับแจกไปคงจะไม่ลุ้นไม่สนุกอะไรคือเปอร์เซ็นต์การได้มันสูงแล้วคนละโอ้โหเท่าไหร่วะอ่ายี่สิบหารร้อย คนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ตก <laughs> ตกคณิตศาสตร์ผมตกคณิตศาสตร์นะคนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะว่ามีโอกาสได้สูงนะถ้าเป็นสิบคนก็โอ้โหคนละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย มันโอกาสได้มันสูงเกินไปผมขออ่าเลื่อนไปเป็นร้อย sub แทนแล้วกันเพราะว่าจะได้ลุ้นๆกันหน่อย อ่าสำหรับหัวข้อนี้ก็จะน่าจะหมดฮะโอเคสำหรับคลิปแถลงเอ้ยคลิปชี้แจงจะมั่วไปปนกับแถลงการละคลิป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 ชี้แจงเนี้ยผมจบไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเคยครับบ๊ายบาย